เราแบบก็รู้เขาสัมภาษณ์มาแล้วบางส่วน
อุ้ยเรา อุ้ยมีคนแอบกินแล้วอ่ะ
นะคะ อุ้ย
ไม่คือจะบอกว่าบูธนี้นมหวานมาก
น้องมารีนบอกว่านมหวานมาก ต้องมาตำแล้วปะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
นมชมพูที่กินหมดแล้วเพราะมันอร่อยมากจะบอกแบบคือลองชิมแล้วทุกคนมีสองสูตรด้วยทำไม่ธรรมดาคือแบบ
น้ำชมพู
มีหวานน้อยกับหวานปกติ
ใช่
ใช่
รับรองมาเลือกหวานได้แน่นอน
ใช่เลือกความหวานได้ไหนใครเป็นคนชงใครเป็นคนชง
เออ แล้วคนขายหวานไหมคะคนขายหวานไหม
คิสตา
อ๋อ
คนขายหวานไหมคนขายหวานไหม
คนขายหวาน
อุ้ยก็ต้องค่ะ
อุ้ย
เออ
ก็ต้องลองชิมอะไรอย่างงี้ว่า
เออ
อุ้ย
อุ้ย แรงอยู่นะ
อ่านะทุกคนเออ
อยากชิมไหมคะมีอีกหนึ่งเมนูก็คือ
แดงโซดา
ใช่ ซึ่งแดงโซดาเนี่ยเราจะชงให้เองกับมือโดยการเทโซดาแล้วก็ให้คุณพี่นะคะ เลือกว่าแบบว่า
อยากได้หวานเท่า
อยากได้หวานมาก
อ่
ไหร่
หวานน้อย
าโห
ก็
ก็
อันนี้
สามารถ
คือทั้งหมดนี้ได้เลย
แค่เปิดฝาแล้วคว่ำก็สามารถไม่ติด
อ่า
ใช่
ก็ไม่ติดค่ะ
คือเลิศนะทุกคนคนต้องแวะมาแล้วเพราะมีบาริสต้าสาวๆสวยๆ
ใช่ใช่ใช่คิดมาแล้ว